สวัสดีจ้ะพี่น้องปองบ่ายทั้งหลายสวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกมาจ้ะมากินข้าวกินกับหยังแกงขี้เหล็กเด้อแต่มื้อนี้แกงขี้เหล็กจ้ะแกงอันแกงแบบไทยๆแล้วแต่แกงขั่วแกงใส่กะทิใส่เนื้ออันใส่เนื้ออันเนื้อย่างจ้ะย่างซะก่อนเนื้อมันค่อยหอมจ้ะแล้วก็ไม่อันแกงจ้ะผักขี้เหล็กตากแห้งมาแต่ทุกคนตากมาแต่เมืองไทยพุ่นล่ะไปบ้านมาไปเมืองไทยมาเขาก็เก็บตากแห้งมาได้ทุกคนต้มก่อนก็ได้บ่ต้มก็ได้จ้ะตากแห้งมาแล้วก็มาก็มาแกงมาแช่น้ำไว้มันก็คืนมาคือเก่าแต่ทุกคนย่ามักกินมักกินแกงขี้เหล็กอันแกงลาวก็มักแกงไทยก็มักจ้ะแกงไทยมันก็แซ่บอะมันก็พระเจ้าใส่เนื้อย่างใส่ใบมะกรูดแซ่บแซ่บ
Ja, en hopp till något lite. Jaha.
ยังสดๆอยู่ทุกคนกำลังจะออกไปเฮ็ดงาน
Det var ju så kallt så.
ยังวนไปรถมามันค่าประชุมอยู่ตอนแรกประชุมทางโทรศัพท์จ้ะทุกคนอันประชุมอันเว้าทางโทรศัพท์แล้วก็จังสิออกไปเฮ็ดงานแด่นพ่อบ้านนั่น แม่ยาก็เลิกงานมา เราก็จะออกไปเฮ็ดงาน กันยังว่าเพิ่นนอนยายาทำงานยายาทำงาน เพิ่นนอนประมาณนี้ไหม แซ่บแซ่บ บางคนก็สิว่าบ่มักแกงขี้เหล็กมันขม แต่ยายามัก แกงกะทิ กินกับข้าวเจ้า ใส่เครื่องแกงแดง บ่แม่นแกงกะทิแบบใส่ผักอีตู่ผักอิหยังแบบ นั่นเด้อจ้ะทุกคน มันก็เป็นอะไร บางคนเขาเจ้าจะกะทิ เอาใส่ผักอีตู่ใส่ ปลาร้าพะนะ นี่อยากเฮ็ดบ่เป็นเด้อันนั้น กินบ่เป็นจ้ะ คันลาวก็ลาวไปเลยเห็นไหม แกงอ่อมลาวบ้านเฮา ใส่ผักชีลาวใส่หยัง มันก็แซ่บเพิ่น แต่ใส่หนังพองมันแซ่บ กะปิถ้วยเก่า ตากแห้งแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ อืม บางทีก็กินไปคิดไปเรื่อยเปื่อยนะแต่ทุกคน ลืมบอกฮอดกับผู้ท่านผู้ชม ลืมว่าอยู่หน้ากล่องเลย ทำงานกลับมาแบบว่า มีแต่งานอยู่ในสมองเห็นไหมทุกคน คือสมองมันหลุด มันยังบ่ทันได้อันทิ่มนะ กลับมาก็ยังมีคิดแต่เรื่องงานอยู่ น้องมือพ่อบ้านนั้นก็ออกไปแต่เช้า แต่มื้อนี้เพิ่นประชุมทางโทรศัพท์นะทุกคน ก็เลยไปสาย ถามว่าเธอสิอยู่บ้านแต่มื้อนี้ บ่สิไปทำงาน ทำงานหยังคือบ่ไปจักเทื่อบอกว่า คาประชุมอยู่หั่น ประชุมหามันหยังทางโทรศัพท์อันนี้แหม คุยเรื่องงานทางโทรศัพท์นั่นล่ะ กินซ้อนไปซ้อนมากับมือละ แซ่บแซ่บเป็นยาเดียว แกงขี้เหล็ก กินไปสิรับไปทุกคน ง่วง Vad ska du någonstans idag?
Avesta.
Ja, lycka till då.
Jo, tack.
อืม สิละ บ๊ายบายจ้ะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขคิดสิ่งไหนขอให้ได้สมดังใจปรารถนา